看。Okay. เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชพัฒเชียงรายนะคะวันนี้เป็นโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งที่ทางศูนย์การเรียนรู้ในชั้จันได้มา MOU ความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยเพื่อส่งเสริมด้านการอาชีพและก็สิ่งดีๆให้กับที่นี่โดยเฉพาะที่นี่มีสาขาการบริการการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะขณะนี้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงท่านอาการก็อยู่กับเราด้วยแล้วก็ท่านอาจารย์นชัรนจันด้วยนะคะสําหรับตรงนี้ในการ MOU และความร่วมมือเนี่ย ท่านอธิการมองว่าจะเกิดอะไรแบบไหนแล้วท่านได้ให้แนวเสนอแนะอย่างไรว่าเราควรจะปรับยังไงให้กระบวนทศน์เข้าร่วมกันในระหว่างวิชาการแต่ไปสู่โลกของความเป็นจริงในยุคของปัจจุบันนะคะท่านครับขอบพระคุณมากครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณนะครับศูนย์การเรียนรู้นัชจันทร์นะครับที่ให้เกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายในครั้งนี้ในการที่จะทํา m o u ร่วมกันนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อเรา เซ็น MOU ร่วมกันเราจะทำงานร่วมกันให้เกิดรูปธรรมมากที่สุดนะครับแนวทางที่ะจะบรรจบก,กันหรือบูรณาการกันได้เนี่ยผมมองอยู่ในแง่2-3สาประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่1เป็นเรื่องของการบูรณาการไม่ใช่เอาเหมือนขนมชั้นมาต่อกันแต่เป็นการทำงานให้เป็นเนื้อเดียวกันมหาวิทยาลัยราชภัฒเชียงรายเนี่ยโดยเฉพาะนะครับสาขาการโรงแรมการท่องเที่ยวและบริการของเราเนี่ยมีความโดดเด่น นะครับในเรื่องของการทํางานควบคู่กับการเรียนนั้นอาจารย์ทุกท่านที่อยู่ในสาขานี้หรือในสำนักวิชานี้เป็นมืออาชีพนะครับผ่านการอบรมนะครับผ่านการเรียนในระดับสูงสูงกันมานะครับแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็ที่สําคัญที่สุดอาจารย์เหล่านี้จะเป็นอาจารย์ที่อยู่ในภาควิชาการจะสามารถถ,ถ่ายทอดเรื่องวิชาการหลักความรู้ทฤษฎีต่างๆให้กับนักศึกษานะครับเพื่อนําความรู้เหล่าน,นี้ไปประยุกต์ใช้ ในขณะเดียวกันหลักสูตรทุกหลักสูตรที่ดําเนินการของมหาวิทยาลัยรวมถึงหลักสูตรของการท่องเที่ยวการบริการของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรที่เรียกว่า CV ที่เรียกว่า cooperative นะครับ uh, and integrated uh, education นะครับหมายความว่าการเรียนรู้ควบคู่การทํางาน uh, หลักสูตรทุกหลักสูตรต้องปรับ ครับปรับหมความว่าในขณะที่เรียนภาควิชาการต้องเรียนรู้วิชาชีพไปด้วยดังนั้นวิชาชีพเนี่ยเราต้องมีหน่วยงานมืออาชีพอ,อย่างเช่นศูนย์การ,รเรียนรู้นัก,นกชัร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเข้ามาเป็นเครือข่ายเป็นภาคีเพื่อที่จะรองรับการที่นักศึกษาของเราหลังจากเรียนทฤษฎีรเรียนภาควิชาการแล้วออกไปสู่การปฏิบัติจริงแล้วศูนย์การเรียนรู้เหล่านี้หรือหน่วยงานเหล่านี้ต้องเป็นครูคนที่สองเป็นครูด้านอาชีพ ที่จะถ่ายทอดให้กับเด็กเด็กก็จะเรียนรู้ทั้งสองแหง่ง<ม>แล้วก็สามารถสะสมหน่วยกิจแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้<อ>หรือหน่วยงานเหล่านั้นก็เป็นครูคนหนึ่งที่จะประเมินศักยภาพของเด็กนะครับถ่ายทอดให้กับเด็ก<ม>ลงมาเมื่อเด็กได้เรียนรู้แล้วเนี่ยเมื่อจบกนนารศึกษาเขาจะเป็นบัณฑิตท,ที่เรียกว่าแฮนนอนก็คือพร้อมใช้งาน ไม่ต้องไปฝึกใหม่แล้วค่ะจารย์ขาขออนุญาตโลคมาถึงขนาดนี้ซึ่งเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นโลกที่มันบีบเราเข้ามาทั้งๆท,ที่มันมันจะกว้างออกเนาะ,ะแต่กลายเป็นโควิดมาสถานการณ์มาเนี่ยศูนย์การเรียนรูาาร้นชจรร์มาตรงกับโจทย์ที่เราต้องการอยู่ไหมอย่างเช่นขนาดนี้ถ้าเรามองเห็นโรงแรมหลายๆโรงแรมนีน้พนักงานน้อยลงค,คนไม่เข้า เนีพนักท่องเที่ยวไม่มีบางแห่งต้องมานั่งขายโจ๊กอ,อะไรเงี้ยตรงนี้ตอบโจทย์อะไรยังไงในในมุมมองของท่านจานโออันนี้ต้องตอบโจทย์มากมายนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่วันหนึ่งเนี่ยโควิดมันต้องหายแน่นอนค่ะหายไปแต่กรณีโควิดกําลังมาเนี่ยมันเป็นเทรนที่คนไม่กล้าเดินทางแต่ว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเป็นศูนย์เขาเรียกว่า preparatory place เป็นศูนย์การเตรียมคนมในการที่จะสร้าง ทักษะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ upskill หรือ reskill หรือ newskill เพราะว่าจะเกิดประโยชน์แต่แก่ไม่ว่าเฉพาะนักศึกษาประชาชนทั่วไปที่ต้องการเตรียมอนาคตอันใกล้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการโรงแรมนะครับเรื่องการบริการเรื่องอาหารเนี่ยการตอบโจทย์เช่นเดี๋ยวนี้การซื้อขายอาหารเขาซื้อขายออนไลน์ะนะครับแล้วเรากินอาหารรเรากินอาหารออนไลน์เราสั่งนะครับมีเดลิเวอรี่ถึงที่ดังนั้น การที่จะสร้างคนเพื่อรองรับการทํางานในอนาคตที่เรียกว่า New Normal เนี่ยผมว่าส่วนการเรือนรันะชจันทรมาถูกทางม,มาถูกทางเพราะว่า1เรื่องของอาชีพนะครับทำงานที่บ้านก็ได้ทํางานที่สถานตัวเองก็ได้ไม่ต้องไปออกไปทํางานที่สถานประกอบการที่เป็นเป็นพัฟลิกก็คือคเป็นสายธารณะแต่ทํางานส่วนตัวได้นะครับและสามารถทำมาเก็ตก็คือการตลาดมาร์เก็ตติ้งเนี่ยผ่านออนไลน์ นะครับเรื่องของดิจิทัลเข้ามาก็สามารถที่จะทํารายได้ให้กับตัวเองอและในขณะเดียวกันคนที่เรียนในขณะที่เรียนไปเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้เองได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่คุณัาจารย์ได้กล่าวถึงเรื่องของวลเนสเรื่องของสปาเรื่องของอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่สามารถออกไปบริการเรื่องสปาตรงๆได้ก็สามารถสื่อด้านความรู้สําหรับคนอยากเรียนได้เป็นคอร์สระยะสั้นต่างๆได้นี่ยกตัวอย่างนะครับเพราะนั้นมันตอบโจทย์ในทุกๆมิติได้ทุกมิติเลยท่านอาจารย์นัจ๊ะจันคะ ตรงนี้อาจารย์เองเมื่อสักครู่ก็ได้สนทนาการนอกรอบด้วยนะคะว่าเรามาตรงนี้เพื่ออะไรยังไงอีกครั้งหนึ่งไหคะสังคมจะบางครั้งเราจะเจอสังคมถามในสังคมวีเป็นนักสื่อสาเนี่ยบอกว่าอย่างสถาบันการศึกษาเนี่ยนักชาจารย์ก็มาคอนเน็กต์เอะไรต่างๆมันต้องอย่างนั้นเลยเหรอเขาก็มีองค์ความรู้รนะเขาก็มีวิชาการอุ้เขาเก่งอยู่แล้วนะอะไรประมาณอย่างนี้นะคะสังคมตอนนี้ต้อง sharing ี c o n o มีต้องบอกไว้ว่าถ้า เราช่วยกันประหยัดทรัพยากรตรงไหนได้เราก็แชร์ไปแล้วแต่ว่าเพื่อพัฒนาคนออกมาให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดดังนั้นเนี่ยการใช้การที่เราร่วมมือกันจะทําให้เกิดประโยชน์มากกว่าแค่นั้นเองเพราะว่าพัฒนาทุนมนุษย์ของจังหวัดเชียงรายเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของประชากรทุกคนนะคะซึ่งต้องขอบคุณแบบขอบคุณที่ให้โอกาสเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณทางราชภัฒเชียงรายมากครึ่งเป็นมหาวลัยท้องถิ่นแล้วก็เตรียมตัวเตรียมคนเตรียมความพร้อมเราอยากจะให้ทุนมนุษย์ของจังหวัดเชียงรายมีความสามารถในการพร้อมกับสู้สมาคมโลกได้ะนะคะค่ะก็สุดท้ายคงให้ท่านอาจารย์อธิการได้ฝากถึงสังคมเพราะว่าหน้าที่แห่งนี้รชาชพัฒเชียงรายนั้นเนี่ยเราเองอย่างที่ท่านอาจารย์นุ้ยบอกว่าสร้างคน ทุนมนุษย์พัฒนาคนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นหัวใจสําคัญที่นี่ก็เป็นพื้นฐานหลักที่สําคัญมากๆเลยแล้วก็ออกไปวิชาการไม่ได้เก็บไว้แต่แฟ้มหรือในกระดาษแต่ว่าเอาไปทําให้กับชุมชนปัจจุบันเป็นอย่างไรท่านอาจารย์จะฝากอะไรไว้กับน้าตรงนี้และชุมชนค่ะครับก็มหาวิทยาลัยรา,ยรายชภัฏเชียงรายเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในกลุ่มที่3คือเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิน่นนั่นหมายความว่าพัฒนาท้องถิ่นในมิติทั้งหมด3-4มิติเช่น มิติด้านสังคมด้านสังคมก็เกี่ยวข้องกับการศึกษาเรื่องของทรัพยากรมนุษย์นะครับดังนั้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่นเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้คนในท้องถิ่นนั้นตกอยู่ในที่ลำบากเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเขาเรียกว่าการยกระดับคุณภาพชีวิตในเศรษฐกิจฐานล่ากดังนั้นศูนย์การเรียนรู้นัชจันทร์เนี่ยก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนัชจันทร์เนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งขึ้นมาตอบโจทย์ตรงนี้หนึ่ง ทำให้คนมีทักษะมีงานทําแล้วไม่ย้ายถิ่นฐานออกไปมีการพัฒนาทักษะตัวเองอยู่ตลอดเวลาสามารถเลี้ยงดูตัวเองให้มีชีวิตรอดและมีคุณภาพที่ดีได้ประกอบกับนะครับมหาวิทยาลัยราชภาัฏเชียงรายเนี่ยเรามีทุนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์นักศึกษาที่เรียนนะครับดังนั้นเราจะใช้ทรัพยากรมนุษย์ที่เรามีนี่แหละไปช่วยเหลือสังคมเหล่านี้นะครับโดยการทํางานร่วมกันอย่างบูรณาการนะครับอันที่2ก็คือ ศูนย์การเรียนรู้เหล่านี้นอกจากที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้คนแล้วเนี่ยคนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองในด้านวิชาการด้านการศึกษาสามารถเก็บเป็นคลังน่วยกิจเครดิตแบงค์นะครับแล้วมาต่อยอดในระดับปริญญาได้ในกลุ่มของมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นปริญญาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับและมีสิทธิ์มีศักดิ์ที่สําคัญท,ที่สุดนะครับรัฐบาลร,รับรองทุกอย่างรับรองสามารถเดินหน้าได้นะครับและในอนาคตอันใกล้เนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยหลังจากโควิดเนี่ย เรามีเป้าหมายชัดเจนก็คืออนุภูมิภาคลุ่มน้ำคงและอาเซียนคันทรีต่างๆที่อยู่รอบๆเนี่ยเราสามารถที่จะคอนเนค t ของเราเนี่ยไปยังประเทศจีนประเทศพมา่าเวียดนามลาวมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียซึ่งเรามีคอนเน็ชันค่อนข้างมากและสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมาเข้ารูดในการทำงานร่วมกันลักษณะนี้ก็จะเกิดเป็นภาคีเคร่ายที่ค่อนข้างใหญ่และ พัฒนาทุนทรัพยากรมนุษย์ได้อย่างดีทีเดียวครับค่ะอยู่ในตัวทั้งหมดเลยนะคะขอบพระคุณท่าน<อ>าจารย์ิที่การค่ะ,คะ